ฟรีปั๊มหรือคลัทช์พัดลมจะประกอบอยู่กับใบพัดลมและทำงานร่วมกับปั๊มน้ำ เมื่อพูลเล่ย์ปั๊มน้ำหมุนใบพัดลมก็จะหมุนตาม ทำให้อากาศไหลผ่านหม้อน้ำ ช่วยในการระบายความร้อนและรักษาระดับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้เหมาะสม ภายในฟรีปั๊มจะมีน้ำยาซิลิโคน ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือ จะมีความหนืดเพิ่มขึ้นเมื่อได้รับอุณหภูมิที่สูงขึ้น ดังนั้น เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ๆ ฟรีปั๊มจะยังมีความหนืดไม่มาก ส่งผลให้ใบพัดลมหมุนช้า แต่เมื่อเครื่องยนต์มีความร้อนเพิ่มสูงขึ้น น้ำยาซิลิโคนก็จะมีความหนืดเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ใบพัดลมหมุนเร็วขึ้น ทำให้สามารถระบายความร้อนจากหม้อน้ำได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับรถยนต์ที่ใช้งานมานานเกิน 100,000 กิโลเมตร และเจอกับปัญหาความร้อนของเครื่องยนต์เพิ่มสูงขึ้น สาเหตุอาจมาจากชิ้นส่วนของระบบระบายความร้อนเสื่อมสภาพ โดยส่วนใหญ่มักเกิดจากฟรีปั๊มชำรุด ไม่สามารถช่วยระบายความร้อนของหม้อน้ำได้เพียงพอค่ะ ฟรีปั๊มชำรุดแก้แบบนี้ 1. ฟรีปั๊มชำรุดจากการที่น้ำยาซิลิโคนเสื่อมสภาพ ส่งผลให้มีความหนืดไม่มากพอ จนใบพัดลมหมุนช้าไม่สามารถช่วยระบายความร้อนจากหม้อน้ำได้ทันที กรณีนี้สามารถเติมน้ำยาซิลิโคนใหม่ตามค่าความหนืดที่กำหนดได้ค่ะ ข้อควรระวัง การเติมน้ำยาซิลิโคน หากเติมในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้ใบพัดลมมีเสียงดังขณะขับขี่ที่รอบสูง และอาจส่งผลให้ซีลของฟรีปั๊มแตกได้ค่ะ 2. ฟรีปั๊มชำรุดจากการที่ซีลรั่วหรือลูกปืนแตก ส่งผลให้ฟรีปั๊มตอบสนองต่ออุณหภูมิของเครื่องยนต์ช้าลง ทำให้ความหนืดลดลง กรณีนี้แนะนำให้เปลี่ยนฟรีปั๊มใหม่ไปเลยจะดีกว่าค่ะ